ครับสวัสดีครับพบผมปอน Mirage อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ Majesty ครับป้ายแดงเลยฮะคันนี้ มาติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้ากับเราครับ ครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าครับคันนี้ นะครับ กดปิดได้เลยนี่ครับ ไม่ต้องหนักมืออีกต่อไปครับคันนี้นะครับและที่ประตูครับ ยังมีบันไดไฟฟ้าของคีย์บอร์ดด้วยครับนี่ครับบันไดไฟฟ้าครับ สะดวกสบายและหรูหรามากนะครับ รับน้ำหนักได้ถึงสองร้อยกิโลนะครับ พอเราเปิดปุ๊บมันจะเปิดออกมาอัตโนมัตินะครับปิดปุ๊บก็จะกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมนะครับไม่เกะกะนะครับ นะครับปิดปุ๊บกลับเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ เปิดปุ๊บออกมาเลยฮะ และในรถนะครับ ยังมีส่วนของ ที่วางแก้วด้วยตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับที่วางแก้วเราเปิดออกมาเป็นแบบนี้ครับ ถาดวางแก้วครับ สำหรับคนขับนะครับ ดูหรูหราเลยครับ ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ